ท่านอาวุโสกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง เงื่อนไขกลับคืนฟ้าห้าประการ หุยเทียนอู่เก้อเที่ยวเจี้ยน ดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ ปัจจุบันโลกเปิดกว้างในเรื่องความอิสระเสรีด้านความคิด มนุษย์มีศรัทธาความเชื่อในการดำรงชีวิตแตกต่างกันไป ทั่วโลกมีการเผยแผ่ศาสนาและปรัชญาความเชื่อในรูปแบบต่างๆ มีหลักการปฏิบัติที่แม้อาจจะแตกต่างกันบ้าง อย่างไรก็ตามทุกคำสอนของแต่ละศาสนาล้วนมุ่งเน้นให้คนเป็นคนดี ทุกอย่างบนโลกนี้ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียเสมอ ศิษย์อนุตตรธรรมในยุคขาวก็เช่นกัน บำเพ็ญปฏิบัติธรรมท่ามกลางโลกแห่งวัตถุ ซึ่งมีสิ่งยั่วยวนจิตใจมากมาย ถึงแม้จะปฏิเสธไม่ได้ในเทคโนโลยีและความล้ำสมัยของวัตถุ ซึ่งกลายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต แต่ในขณะเดียวกันจิตใจผู้คนก็ถูกครอบงำและยึดติดในวัตถุรูปลักษณ์มากขึ้นตามไปด้วย ผู้บำเพ็ญธรรมปรารถนาล่วงพ้นทะเลทุกข์หลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดไม่น้อยที่กำลังเดินหลงทาง ไม่น้อยที่สับสนในตนเอง ไม่น้อยมีข้อโต้แย้งที่คลางแคลงใจ อีกทั้งมีมิจฉาศาสตร์รบกวนจนแยกไม่ออกอันไหนจริงเท็จ มีกี่คนเล่าที่ยังมั่นคงในศรัทธา เข้าใจหลักการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมได้อย่างถ่องแท้ ด้วยเหตุนี้พระพุทธจี้กง พระวิสุทธิอาจารย์แห่งธรรมกาลยุคขาวร้อนรุ่มใจยิ่งกว่า ด้วยความรักความห่วงใย กลัวศิษย์รักเดินหลงทาง จึงประทานพระโอวาทชี้แนะหนทางสว่าง ว่าด้วยเงื่อนไขกลับคืนฟ้าห้าประการ เพื่อให้ผู้บำเพ็ญตื่นแจ้งกระจ่างชัดหลักสัจธรรม ยึดหลักสัจธรรมบำเพ็ญจริง ขอเพียงเราก้าวเดินตามรอยพระบาทของพระอาจารย์ ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ เส้นทางสำเร็จพุทธมรรคไม่ใช่เรื่องไกลห่างอีกต่อไป ผู้เขียนคือศิษย์โง่ที่ปรารถนาเจริญรอยตามพระอาจารย์ แม้ภูมิธรรมยังด้อย ความรู้ยังตื้นเขิน บังอาจแปลพระโอวาทวจนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากต้นฉบับภาษาจีนเรียบเรียงเป็นภาษาไทย เพื่อเป็นวิทยาทานและประโยชน์ต่อพี่น้องเพื่อนร่วมบำเพ็ญ หากการจัดทำในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผู้น้อยขอน้อมกราบฟ้าเบื้องบนประทานอภัยและยินดีรับคำชี้แนะจากอาวุโสทุกท่าน ด้วยจิตสำนึกคุณ ธีรสาร บทว่าด้วยเรื่องคุณธรรมบารมี อี้เต๋อ ซิ่งเพี้ยน เต้อซิง ซือซิว เสินเต้อ เกินเปิ่น คุณธรรมบารมีคือพื้นฐานการบำเพ็ญตน เหยินเจ๋ออู่ตี้ ผู้ดำรงซึ่งเมตตาธรรมย่อมปราศจากศัตรู คนคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถ แต่ไร้ซึ่งคุณธรรมมีแต่จะทำให้ผู้อื่นริษยา ดังนั้นผู้ที่มากความสามารถจำเป็นต้องพร้อมด้วยคุณธรรมจึงจะสมบูรณ์ ผู้ที่มีคุณธรรมแห่งความเมตตา ทุกคนล้วนยินดีอยู่ร่วมกันกับเจ้าด้วยความยินดีพร้อมใจ เต้าซื่อเปิ่นไหลเมี่ยนหมู่ เต้อซื่อตังหยันเต๊อะสิงเหวย ธรรมะคือโฉมหน้าเดิมแท้ คุณธรรมคือพฤติกรรมที่พึงปฏิบัติ แม้ลำบากเช่นไร ยังคงเดินหน้าดำเนินปฏิบัติ เช่นนี้ก็คือผู้ทรงคุณธรรมนั่นเอง เจ้าควรเรียนรู้ในการดำเนินตามวิถีธรรมยานแห่งตน แสดงออกซึ่งข้อวัตรอันพึงปฏิบัติ หลี่เม่าซื่อ อี้เก๋อเหยิน ซิ่วหยางเต๊อะ จือเปียว จริยามารยาทคือเป้าหมายแห่งการบ่มเพาะคุณธรรมของผู้บำเพ็ญ เกี่ยวโยงถึงคุณธรรมบารมีของแต่ละคน อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่แสดงถึงความน่าเคารพนับถือและความสูงส่งแห่งธรรม ดังนั้นบนพื้นฐานในการดำเนินปฏิบัติด้านจริยาก็คือ เฝยหลี่อูซื่อ สิ่งใดไร้จริยาไม่ควรมอง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงได้กล่าวไว้มิใช่หรือว่า ปู้เจี้ยนเขออวี สื่อซินปู้หลวน หากไม่พบกับสิ่งยั่วยวน ไหนเลยจิตใจจะป่วนปั่น ตาไม่มอง จิตใจก็ไม่วุ่นวาย เช่นนี้แล้ว นานวันเข้าก็จะค่อยๆกลายเป็นความเคยชิน กลายเป็นเรื่องปกติที่ไม่ยึดติดผูกพันอีกต่อไป ทั้งนี้ ต่อทุกเรื่องราวสิ่งต่างๆ จิตใจเจ้าต้องมีความเที่ยงตรงโดยเริ่มต้นปฏิบัติจากขั้นพื้นฐานนี้ ปู้ก้วนหนี จั้งไจ้เสินเหมอ เฉินเมี่ยน โตเหย่า ซู่เหวย เอ๋อสิง ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ในระดับใด ดำเนินหน้าที่อันพึงปฏิบัติบนความรับผิดชอบของตนให้จงดี โดยใช้ความจริงใจก่อให้เกิดความซาบซึ้งและกล่อมเกลาแปรเปลี่ยนผู้คนทั้งหลายเพราะว่า เฝ้าเต๋าอวีเฉินสวีเขาจื้อจี้ เซียนถีอวีเต๋อสวีจื้อซิ่วเหลียน แม้นปรารถนาสำเร็จพุทธธรรม จำต้องอาศัยตัวเจ้าเอง แม้นปรารถนาสำเร็จเป็นเซียน จำต้องเคี่ยวกรำบำเพ็ญด้วยตนเอง มีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ยุติธรรมดั่งฟ้า จึงไร้ซึ่งความกัดกลุ่ม ในทางกลับกัน หากเพียงแต่มุ่งกระทำทุกสิ่งเพื่อตัวเอง ย่อมจะนำมาซึ่งความกลัดกลุ้มให้กับชีวิตตนตลอดไป ซิ่วเต้าปี้ สวีจวีเป่ยเต๋อเหลียนเซี่ยงจี้ฉู่ บำเพ็ญธรรมควรมีพร้อมหลักพื้นฐานการปฏิบัติสองประการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง อี้เต๋อจั่วเซียนเต่า อาศัยคุณธรรมโน้มนำตน สอง อี้หลีจั่วเปี้ยวสาย แสดงออกซึ่งจริยามารยาทดั่งอริยเจ้าแต่โบราณ หรือแม้แต่ปราชญ์เหยียนหุย มีท่านใดบ้างไม่อิงอาศัยสัญชาตญาณ ปรีชาญาณและคุณธรรมบารมีมาเป็นนายตน เซินโขอี้ซั่น เหยียนเย่าชิงจิ้ง แรงกรรมสามคือ หนึ่ง กายกรรม สอง วจีกรรม สาม มโนกรรม ต้องชำระล้างให้วิสุทธิ์ 你要有丰富的德性，就要有丰富的经验 หากเจ้าทั้งหลายปรารถนาให้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมบารมี เจ้าก็จะต้องมากด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างโชกโชน อนุเคราะห์ฉุดช่วยมวลเวไนย ตามเหตุปัจจัยความต้องการของเวไนย อีกทั้งเจ้าทั้งหลายควรมีมหาปณิธานความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ในการปกโปรดฉุดช่วยมวลเวไนย จึงสามารถนำคุณธรรมบารมีไปปกโปรดชาวโลกได้ แต่ก่อนอื่นต้องขจัดอุปนิสัยอารมณ์ความเคยชินต่างๆที่ไม่ดีละทิ้งไป การบำเพ็ญธรรม ศิษย์จะต้องมีจิตใจประหนึ่งปีนป่ายภูผาสูงชัน ถึงจะแสนยากลำบาก มิประมาทหรือเกียจคร้านเฉยชาได้ พึงหมั่นเพียรเก็บสั่งสมคุณธรรมบารมี ประดุจอริยโบราณบำรุงเลี้ยงคุณธรรมภายในซ่อนเร้นด้วยความสว่างเรืองรอง เหล่าซือหว่อปู้ซื่อเฉินจิ้งซัวกั่วมา ถูเอ้อซาซาเหมยกวนซี อาจารย์เคยพูดไม่ใช่หรือว่า ศิษย์นั้นโง่ๆซื่อๆก็ไม่เป็นไร ขอเพียงสามารถกลับคืนบ้านเดิมได้ก็พอแล้วใช่ไหม การบำเพ็ญปฏิบัติธรรมไม่ใช่อาศัยเพียงแค่การมีวาทศิลป์ มีความสามารถ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการแข่งแย่งแข่งขัน ถือสาหาความว่าใครแพ้ใครชนะ ใครผลักดันดำเนินงานได้ดีกว่า ขยายงานธรรมออกไปกว้างกว่ากัน แท้จริงแล้ว ความแพ้ชนะขึ้นอยู่ที่อะไร ก็คือ ขึ้นอยู่ที่การบำเพ็ญจริงเคี่ยวกรำแท้ ส่วนความแพ้ชนะจากการแก่งแย่งแข่งขัน ที่พวกเจ้าพูดกันบ่อยๆจนติดปากนั้น ใช่ความแพ้ชนะแท้จริงหรือ ใครคือผู้ตัดสินความแพ้ชนะ คนที่เก่งแต่พูดหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นมีประโยชน์ไหม เจ้าทั้งหลายเริ่มต้นบำเพ็ญด้านปิยวาจาดีหรือไม่ ซาวตี้ซาวตี้ ซาวซินตี้ ซินตี้เหยาหยูเหอ จั่วเสาฉูกงจั่วเหนอ การกวาดพื้นเปรียบเหมือนการกวาดจิต เราจะกวาดพื้นแห่งจิตของเราอย่างไร หนึ่ง เวลากวาดพื้น ตามซอกตามมุมนั้นกวาดยากที่สุด เปรียบเหมือนกับการบำเพ็ญธรรม ข้อละเอียดปลีกย่อยต่างๆ นั้นบำเพ็ญยากที่สุด เพราะเรามักเลินเล่อ การบำเพ็ญธรรมต้องบำเพ็ญให้ถึงขั้นที่ว่า แม้แต่จุดเล็กจุดน้อย ข้อละเอียดต่างๆ สามารถปฏิบัติได้สมบูรณ์ เช่นนี้จึงจะใช้ได้ สมกับเป็นผู้บำเพ็ญธรรม สอง พื้นนั้นต้องกวาดทุกวันถึงจะสะอาด งานการบำเพ็ญธรรมก็ต้องทำทุกวันเช่นกัน ดังเช่นบทจารึกเตือนใจของกษัตริย์ทังที่สลักไว้ที่อ่างล้างหน้าดังนี้ว่า โก๋หยือซิน หยือหยือซิน อิ่วหยือซิน หมายถึง ทุกวันชะล้างจิตแปรตนเป็นคนใหม่ ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ทุกวันใฝ่ความก้าวหน้า สาม การกวาดพื้นควรกวาดอย่างไร ประตูหน้าต่างแม้ปิดมิดชิด แต่ก็ยังมีฝุ่นละออง ดังนั้น บำเพ็ญธรรมก็คือการบำเพ็ญจิต หมายถึง เริ่มต้นบำเพ็ญจากการขัดเกลาจิตใจ เริ่มต้นปฏิบัติจากพื้นฐาน ไม่ใช่อาศัยแต่ผู้อื่น ตนเองกลับไม่มอง ไม่คิด ไม่พูด ไม่ฟัง ได้แต่ย้ำอยู่กับที่ ผู้บำเพ็ญแห่งธรรมกาลยุคขาว ล้วนต้องบำเพ็ญธรรมท่ามกลางความวุ่นวาย ดังนั้นควรเริ่มปฏิบัติจากพื้นฐาน บำเพ็ญจิตหล่อเลี้ยงธรรมญาณอย่างแท้จริง ทั้งลงมือปฏิบัติอย่างจริงใจ อย่างจริงจัง